เอาล่ะก็ขอกล่าวสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม RoV กันอีกเช่นเคยนะซึ่งฮีโร่ที่ผมเล่นในวันนี้เนี่ยก็คือมูราดนะครับ บอกเลยว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ย ผมจะ กลับมาเล่นก็คลิปนี้แหละ อยากรู้เหมือนกันว่า มันจะโกงเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า เมื่อก่อนสมัยไอ้อะไรนะ มูราดไอ้อะไรวะเซนิสึนี่บอกเลยว่าโกงมากเลยครับแล้วจังหวะนี้นะ ดูเหมือนทางด้านของเลนกลางจะเสีย fighter เราไปนะ และเลนบนบอกเลยว่ามี2ตัวมาโถมพร้อมกันครับ ไวโอเลตถามแบน carry หมดนี่กลัวหรอ บอกเลยว่าก่อนหน้านี้ทีมฝั่งตรงข้ามครับแบน carry หมดเลยนะ โอเคจังหวะนี้ครับ เราได้ kill ไปแล้วนะ1 kill จังหวะนี้ครับกลับมานะเจอมาแกงก้าครับ ปึ๊บปึ๊บมาแกงก้าเขามีฮิวนะ ขอถอยก่อนแล้วกัน ถ้ายีน่าดึงสวยผม กลับไปสวนได้นะ ไม่เอาดีกว่า จังหวะนี้ได้บัฟความเร็วครับสวยเลย แล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่งครับที่เขาไม่เข้าแดงเรานะสวยเลยแบบนี้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะกดดันเอนโซได้นะครับ โอเคจังหวะนี้นะ ขอฮิวเลือดหน่อย โอเค จังหวะนี้ครับมาตีแดงของฝั่งเรานะ โอเค object เกิดแล้วครับแล้วตอนนี้เอนโซยังไงเอ่ย โอ้ฟอเรน ulti โอ้โห warp ใส่เขาเฉยเลยนะ โอเค จังหวะนี้ผมว่าผมต้องจุกให้ได้ละ จุกไม่ได้อีก ฟอร์เรนเมื่อกี้ ถือว่าถึกมากเลย แล้วเขาได้ buff ไปแล้วด้วย สิ่งที่ผมควรทำในตอนนี้ก็คือ เอารองเท้าก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว โอเคครับ เราได้ Abyssal Dragon ไปแล้วนะ เฮ้ย Abyssal Dragon <laughs>
An enemy has been defeated. ทำลายศัตรูทั้งหมด
จังหวะนี้ครับ ปั่นป่วนศัตรูนะ เฮ้ย กลางถอยก่อน เอ้ย ล่าง ไม่ใช่ล่าง บนถอยก่อน
ป้องกันศัตรูหายไป
ไม่ไหวครับ ดูจากทรง
กำลังถูกส่งออกไป
เดี๋ยวผมต้องไปเติมนะ เติม แล้วก็ โอ้ ตรงนี้ไม่มีคีปด้วย ตรงนี้ก็ไม่มีอีก ปึ๊บ สับครับ โอ้ ได้ไป1คิว แล้วก็กลับไปฟาร์มต่อครับ จังหวะนี้ครับ ไล่ดูเงินเลยนะ ไวโอเลตถือว่า เงินเยอะครับ ในตอนนี้ ซึ่งเอาพลังแฝงที่ทำให้รวยขึ้นมาด้วย จังหวะนี้ขอออกเป็นทางด้านของแอสตาสเปียเลยแล้วกัน 2 ปึ๊บ สับครับ โอ้โห สับสวยมากครับเมื่อกี้ โอเค จังหวะนี้ครับ ต้องได้ป้อมแล้วนะ ป้อมล่าง เคลียร์คลิปเลย จังหวะนี้ครับ บนโดนนะ แต่ว่าบนก็ถูกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ทางด้านของสลิมก็ไม่มีฟิกเกอร์แล้วนะตอนนี้ โอเคครับ ช่วยทางด้านของไวโอเลตมาได้นะ แล้วก็ เราก็กลับมาฟาร์ม ล่างดูเหมือนจะว่างครับ แต่ว่า กลางยังไงมาเองก้าก็ไปทันนะ หนึ่ง สอง ชวบ ชวบ ขอหน่อย ไม่ได้อีก ปึ๊บ ตีป้อมแล้วก็ถอยครับ จังหวะนี้ครับ มาเอา object ดีกว่า เก็บยาก่อน นี่ไง ปึ๊บ ปึ๊บ สับ เอา buff ฟ้าผมหายไปไหนเนี่ย ใครเอาไปวะ โอ้ไวโอ เอา buff ฟ้าเพื่อ <laughs> เอาตัวนี้ผมขอ โอเค โอเค โอเคครับ สับสวยเมื่อกี้ ปึ๊บ จังหวะนี้ครับ ไวโอปิดงานเรียบร้อย สำหรับผมมูราดนะ บอกเลยว่า อันนี้ก็ มีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าถ้ามันเจอแบบ ฮีโร่ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าฮีโร่อะไรนะ burst ชุดเดียวอ่ะ แล้วมี stun อ่ะ อันนี้คือแบบเล่นยากมาก เนี่ยถ้าสมมติผมแบบสับอยู่ใช่ปะ แล้วลัมเบิลมันผลักได้อ่ะ ผมก็เรียบร้อยเลยนะ เพราะว่ามูราดเป็นตัวที่แบบ damage จัดจ้านก็จริงนะ แต่ถ้าโดนขัดโดนอะไร โดนจับก็ ผมบอกเลยว่ามีเดี้ยงครับ จังหวะนี้ทีมเราดูเหมือนจะ เกิดการเสียเปรียบขึ้นนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ส่งไปก่อน จังหวะนี้ครับ เรียกเพื่อนตี dark นะ โอเคครับ ดูเหมือนจะตีไม่ได้นะ ปึ๊บ จังหวะนี้ ฟอร์เรนมา ผมต้องถอย บอกเลยครับว่าตานี้ไวโอถือว่าแบกมากเลยนะ แล้วมันก็จะเอา buff ผมไปอีกละ มันจะเอา buff เพื่ออะไรวะเนี่ยทุกคน ปึ๊บ จังหวะนี้ครับ เข้าไปจุกนะ ชุบชุบ โอเค
Tower has been destroyed.
เอาไวโอมายิงอันนี้ดิ
ที่ฉันมอบให้คนไร้ค่า
โอ้โห ฟอรินเกือบตายครับ โอเค สวยตาย โอ้ย ค้าง เออ สวย สับครับ ไวโอปิดงานเหมือนเดิม นี่ไง จังหวะนี้ครับ ตีป้อมเลย ชวบ เออ ไวโอเอาไปอีก ก่อนจบเกมนะ ไวโอเอาไปกี่คิวไม่รู้ แต่ว่าบอกเลยว่ามูราดเนี่ยเป็นตัวที่บอกเลยว่าถ้าโดน stun หรือไม่ก็โดน burst damage แบบแรงๆ แล้วแบบไม่มี skill หนีก็บอกเลยว่าเดี้ยงครับ หรือไม่ก็ถ้าโดนลุมยังไงก็เดี้ยงอยู่เหมือนกันครับ โอ้คะแนนก็พอใช้ได้อยู่นะ โอเค เอ้า ทำไมผมได้2ดาวอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรไม่รู้นะครับ ทำไมผมได้2ดาววันนี้ผมก็ไม่รู้ ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ ขอไลค์ ขอแชร์ ขอ Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วนะ